ไม่ลุกเลยครับ อ้าวโอ้โหชักอ้าวยังไงนี่ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ยามนารายในคลิปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มที่บุกเขมรครับเจอกับนักชกเจ้าบ้านติดตามรับชมครับคู่นี้มวยไทยโดนเขมรเตะกระจับแบบนี้ครับต้องเอาคืนให้สาแก่ใจ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมปี 2022 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มครับไฟนี้เจอกับเลิมวันนะนักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน คู่นี้ชกในพิกัด 60 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ นักชกไทยมุมน้ำเงินครับฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มครับ 10 ปีในวันนั้นนะครับในไฟนั้นสูง 171 เซนติเมตรครับเริ่มวันนะ 28 ปีสูง 168 เซนติเมตรครับ นักชกไทยก็จะดูสูงกว่าเล็กน้อยอายุมากกว่านิดหน่อยครับ น้ำเงินนะครับนักชกไทยฟ้านิมิตถ้าใครเป็นแฟนช่องเรานี้น่าจะเคยชมผลงานของฟ้านิมิตหลายไฟแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับออกซ้ายไปหนึ่งทีครับเริ่มวันนะฟ้านิมิตขยับเข้าหาครับ ยกแรกครับก็ยังแหมดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับแหมถีบจังหวะนี้ครับอาจจะแหมปลายเท้าครับอาจจะไปเกี่ยวกระจับหน่อยนะครับ ช่วงลำตัวโอ้ยจังหวะ2โดนถีบครับ เสียหลักเลยครับสำหรับเริมวันนะ ขยับเข้าหาครับนักชกไทยฟ้านิมิต ก็ยังสร้างจังหวะกันอยู่ครับ อุ้ยยิงหมัดซ้ายดอกนี้ครับโอ้โห แม่แต่มันดูเหมือนเสียหลักนะฮะก็เสียหลักครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับ พยายามหยอกซ้ายทีครับ ค่อยๆที่จะเป็นฝ่ายเดินบ้างครับอู้จังหวะนี้เตะสูงครับโอ้โหขวาสูงดอกเมื่อสักครู่ครับแต่น่าจะติดนวมครับแล้วก็โดนทางด้านเริมวันนะนี่ ยกเทเลย มาหาครับ วันนะครับพยายามจะเจาะยางเตะวืดครับ พอจะสวนนี่เหมือนเริมวันนะนี่แกขยับหนีได้ทันครับ ขาหน้าครับถีบขาหน้าครับแม่จะออกนี่ นักชกไทยพยายามถีบไปที่บริเวณขาหน้าครับถีบเรียกว่าทำลายจังหวะเลยโอ้จังหวะเลยครับโอ้บวกด้วยศอกมีหน้าสั่นเหมือนกันครับเริมวันนะโอ้ โดนศอกไปทีนึงนี่หน้าสั่นเลยทีเดียวครับนักชกเขมร เอาคืนครับยังไม่มีจังหวะเอาคืนครับ เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหามั่งครับทางด้านนักชกไทยฟ้านิมิตครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ศอกไปแหมตอกไปทิ้งเนี่ยโหหน้าสั่นเหมือนกันครับนักชกเขมร ไม่ถึง1 นาทีจะหมดยกแรกครับ ต่อยาง แต่เกมก็ยังอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าที่ควรครับ จังหวะนี้ครับแหมไปโดนกระจับอีกแล้วครับ ขยับเข้าหาครับเริมวันนะกดดันบ้างเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างครับจังหวะนี้สัดแข้งวืดไปหน่อยไม่โดน กดดันไปเรื่อยครับ นักชกไทยก็แหมรอโต้อยู่ครับรอจังหวะหลุดอยู่ครับรอสวนอยู่แหมแต่มันยังมีจังโอ้ยจังหวะนี้ครับเตะสูง แม่ขวาสูงของนักชกไทยครับแม่ดูได้เสียวเลยนะแต่ยังติดการ์ดอยู่อะ อ่ะจะหมดยกแล้วครับเหลือไม่กี่วิครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับวันนะ ยิงหมัดซ้ายไป หมดยกพอดีครับ ต่อกันที่ยกที่2ต่อเนื่องความมันแบบแหมเรียกว่า non stop กันเลยนะครับ ต่อยางครับก็ยังวืดอยู่ครับวันนะ เติมวันนะนักชกชาวกัมพูชาครับยิงหมัดซ้าย หมัดซ้ายนี่ดูเหมือนจะ เก่งแน่นครับพยายามจะ ว่าหมัดเดียวรู้เรื่องอ่ะ ต่อยล่างครับต่อยลำตัวไปจ้วงไปที่ลำตัวก็สุดปลายหมัดครับ ไปเดินเข้าหาครับเลยวันนะ ทางด้านของนักชกไทยครับฟ้านิมิตเป็นฝ่ายตั้งรับครับเกี่ยวอ่ะจับในมั่งครับอ่ะเกมวงในดูกระตุกกระตุกอ่ะกระตุกกระตุกมาจะง้างง้างง้างได้จังหวะจะเสียบไหมจะเสียบไหม แม่ไม่มีจังหวะเสียบครับกรรมการแยกซะก่อนครับ แม่จับเมื่อสักครู่ครับคือจะเสียบจะตีนี่บางทีมันก็ต้องคิดด้วยครับว่าออกไปแล้วนี่เอาเปล่าไหม ออกไปแล้วจะโดนเขาสวนอย่างไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องแหม อุ้ยจังหวะครับเตะสูงโอ้แต่มัน โอ้จังหวะนี้เวียงเอาล้มเลยครับโอ้โหกิ้งเขาเมาเลยครับ เตะสูงขวาสองหลายทีเลยนะครับ แหม 2-3 ทีแล้ว ปรากฏว่ามันยังติดการ์ดครับแหมวันนั้นนี่ขยับเดินเข้าหาครับแหมมี เหมือนขู่ๆด้วยนะ พยายามจะเตะสูงแต่มันยังติดการ์ดอยู่อะยังไม่ได้ผลน่ะ วันนะขยับเข้าหา ฝ่ายเดินครับ วันนะ ออกขวาสูงตลอดครับนักชกไทยแต่มันยังไม่ได้ผลนะ ผลซ้ายคืนไปหนึ่งที ขยับเสียบเข้าโอ้โหดอกนี้ครับแหม เรียกว่าสืบเท้าเข้ามาเสียบเลย ของรัดล็อกวงในกรรมการแยกครับลุยกันใหม่ครับ แหมพอจับในนี่ดูเหมือนว่านักชก ดูเหมือนว่าทางกรรมการนี่จะแยกเร็วไปหน่อย ยังไม่มีเหลี่ยมตีเลย โยกเข้าหาครับ วันนั้นยังเป็นฝ่ายเดินนะ เดินแบบต่อเนื่องเลยนะ แต่จอยาง แต่อีกทีครับเอาให้นักชกไทยเคลื่อนไหวขยับตัวช้าลงครับ คืนด้วยหมัดมั้งครับ ฟ้านิมิต เริ่มเดินบ้างแล้วครับ อู้จังหวะนะครับ สวนคืนด้วยเข่าลอยครับโอ้ อาจจะไปเกี่ยวโดนว่าโดนกระจับอีกแล้วครับโอ้โห ยกที่แล้วก็โดนไป เกือบน่าจะ2 หนเนี่ย โดนไป2 หนแล้วยกนี้ก็โดนแล้วครับแหมดูเหมือนว่าทางนักชกกัมพูชาจะเตะต่ำนี่ ปล่อยเหลือเกินครับ เป้าหมายนี่สงสัยจะมีไว้พุ่งชนนะครับ อ่ะเหลือไม่กี่วิครับจะจบยกที่2แล้วครับเสียบไปอีกทีครับโอ้โหเสียบดอกนี้ครับแม่เสียบบริเวณชายโครงเลยนะ นักชกไทยครับฟ้านิมิต ของรัดล็อกแม่มันจะหมดยกโอ้โหเกี่ยวตีได้ครับแต่มันหมดยกซะก่อนครับ อ่ะ ยกที่3ครับ ต่อเนื่องกันเลย เป็นฝ่ายเดินเหมือนเคยครับชิงเดินก่อนครับเริ่มวันนะครับ พอท้ายๆเกมก็อาจจะผ่อนเกมครับให้ทาง นักมวยไทยเดินบ้างครับ ทิ่มหมัดซ้ายไป ขยับเข้าหาครับ ชกไทย ค่อยๆขยับ ก็ยังเป็นการ ชิงจังหวะสร้างจังหวะกันอยู่ครับอุ้ยจังหวะก็ตบโอ้มีเซเหมือนกันครับแม่โดนฮุกขวาของนักชกเขมรครับมีเซเหมือนกันครับ เสียบไปอีกทีครับเริ่มต่อเนื่องกรรมการ โอ้โหกรรมการแม่เตือนทางนักชกเขมรครับว่าฟังกันหน่อยครับแล้วดูเหมือนว่าจะโดนกระจับอีกแล้วครับแม่โดนบ่อยเหลือเกินครับ สงสัยนักชกไทยต้องมีโกรธกันบ้างนะครับโดนหลายดอกเหลือเกินครับ เริ่มเดินเข้าหาครับ ถีบครับไม่ให้เข้าใกล้ครับเตะเจาะยางแม่รู้เลยครับว่าตอนนี้นักชกไทยเดินขึ้นแต่กลางเอาเสียบดอกนี้ครับเอายังไงเอาลูดเลยเอา ไม่ลุกเลยครับ เอาโอ้โหชักเอายังไงนี่ โอ้โหเป็นเหลี่ยมมุมที่เราไม่ทันเห็นนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับบิดแม่บิดแล้วเหมือนกับ เสียบเข่าครับ ดูช็อตนี้อุ้ยจังหวะนี้ครับโอ้โหเข่าซ้ายครับงัดเข้าเต็มหน้าเลยครับ นี่ครับบิดให้ล้มก่อนครับเกี่ยวให้ล้มก่อนครับแล้วเสียบโอ้โหมือหรือนวมครับไม่ถึงพื้นด้วย โอ้โห เรียกว่าบิดให้เสียหลักแล้วเสียบตามมาเรียกว่าเสียบเรียกว่ากลางอากาศอ่ะโอ้โห แม่ ลูดเลยครับมวยเขมรลูดค่อยๆลงไปนอนอ้าซ่าครับโอ้โห เกี่ยวล้มแล้วเสียบครับนี่ครับโอ้โหสวยงามครับ โอ้เป็นจังหวะกลางอากาศพิงเชือกพอดีครับโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ทีเด็ดจริงๆครับ2ยกนี่ยังคุมเครือกันอยู่ครับแม่พอยก3นี่โดนเตะกระจับไปทีครับปรากฏว่าฟ้านิมิตครับแม่น่าจะเดือดนะครับ เร่งเครื่องก่อนเป็นฝ่ายเสียบเข่าครับเอาชนะน็อกเลิมวันนะนักชกกัมพูชาไปในยกที่3ครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ